อ่าสวัสดีครับ พบกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา สำหรับวันนี้ผมจะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาบอกกับเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่กำลังปลูกฝรั่งกิมจู เพราะตรงนี้สำคัญมากอย่างช่วงที่ผมทำคลิปเนี่ยมันคือหน้าฝน อันนี้สำคัญจริงๆครับ ว่าสิ่งที่เราควรทำหรือไม่ควรทำในช่วงที่ฝนตกเนี่ยมันจะมีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นฝรั่งเราจริงๆอ่ะมาดูครับนี่ก็คือต้นฝรั่งกิมจูผมนั่นแหละ แต่ว่าต้นผมเนี่ยอายุเยอะแล้วหกปี แต่ผมกำลังจะมาบอกกับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังปลูกฝรั่งนะครับ หรือว่าต้นฝรั่งยังไม่ค่อยมีอายุเท่าไหร่ ฟังดีๆนะครับ เวลาเราปลูกฝรั่งเนี่ย แล้วเวลาฝนตกมา เพื่อนๆอย่าอย่าเพิ่งเดินลุยสวนนะ อันนี้เพื่อนๆคนใดรู้แล้วก็ดีครับผมแต่บางเพื่อนๆบางคนไม่เข้าใจเห็นฝนตกอยากไปตรวจอยากไปเดินดู ตรงนี้สำคัญครับ เวลาเราเดินไปเนี่ย แน่นอนถ้าเราปลูกฝรั่งใหม่เนี่ยดินของเราก็ยังไม่เข้าที่ยังไม่อยู่ตัว ยังนุ่มยังยุบยังอะไรตามรอยเท้าเราอยู่ แล้วทีนี้ต้นฝรั่งเราก็งอกใหม่รากก็รากรากของฝรั่งเนี่ยก็กำลังเดิน ทีนี้เวลาเราย่ำเวลาฝนตกไปเนี่ยฮะมันจะทำให้รากของต้นฝรั่งเราเนี่ยช้ำตรงนี้สำคัญครับ ผมเคยเจอมาเมื่อก่อนผมไม่เชื่อเขา เขาบอกว่าไม่ต้องเดินไปดูหรอกฝนตกนะปล่อยไปก่อน ผมก็ว่าก็คิดว่ามันไม่น่าเป็นไรหรอกมั้ง ผมก็ลองดู ส่วนที่ผมเดินย่ำไปดูกับส่วนที่ผมไม่ได้ไปดูเนี่ย การเจริญเติบโตแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ เพราะว่าส่วนที่เราไม่ได้เดินย่ำเข้าไปเนี่ย รากเขาไม่ช้ำเขาก็จะเติบโตได้ต่อเนื่อง แต่ส่วนที่ผมเดินเข้าไปดูไปตรวจไปเด็ดไปอะไรของผมเนี่ย จะโตช้ากว่า เพราะส่วนหนึ่งน่าจะเกิดจากว่า อ่ารากเขาช้ำจากที่ผมเดินย่ำเดินเหยียบเนี่ยฮะ ตรงนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆมือใหม่ยิ่งต้นใหม่ๆเนี่ยฮะไม่ควรเหยียบย่ำเข้าไปเลย เวลาฝนตกสำคัญมากครับ มันจะชะงักการเจริญเติบโตของเรา อ่ะฟังเป็นแนวทางนะครับผม ส่วนเพื่อนๆคนใดที่คิดต่างหรือยังไงเนี่ย คอมเมนต์ได้ครับ เพราะว่า ตรงเนี้ยมันเป็นประสบการณ์ตรงจากผม ผมก็เลยทำมาแล้วมันเกิดข้อผิดพลาด ผมก็ไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ย ไปทำแบบนั้น เพราะว่าผมผ่านมาแล้วในเรื่องแบบนั้นมันไม่ดี มันทำให้ต้นเราโตช้า ก็เอามาเล่าเป็นประสบการณ์จากผมให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่าเออเรื่องง่ายๆแค่นี้มันก็มีผลนะ อะไรอย่างนี้ ฟังเป็นแนวทางครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่นี้แหละครับ ส่วนเพื่อนๆคนใดเนี่ย อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับฝรั่งเนี่ย หรือสงสัยยังไงเนี่ยสามารถสอบถามหรือว่าแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับผม ผมจะตอบในส่วนที่ผมรู้เกี่ยวกับการทำฝรั่ง เพราะผมทำมาตรงนี้หกปี ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยอ่ะ มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ